안녕하세요. 나는 ผู้ใหญ่บ้านโคเรีย입니다. สวัสดีครับพี่น้อง ครับผม พบกับผมครับ ผู้ใหญ่บ้านเกาหลีอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้มาเฮ็ดงานท่ามกลางลมแรงนะพี่น้อง สิพามาเบิ่งบรรยากาศการทำงานใต้สะพานอีกหม่องหนึ่งนะครับ ของผู้ใหญ่บ้านนะครับผม ว่างานโหดขนาดใด อันตรายขนาดใดนะครับ มันบ่แม่นของง่ายนะพี่น้อง ในการเฮาสิมาทำหม่องนี้นะครับ ใจต้องนิ่ง ใจต้องสู้นะพี่น้อง ความสูงก็สูงนะพี่น้อง ลมก็แฮง หนาวก็หนาว เสี่ยงก็เสี่ยงนะพี่น้อง บ่มีหยังดีเลยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปชมนะครับ ว่างานเป็นจังไดแน่นะครับผม กราบสวัสดีทุกๆ ท่านนะครับ ที่อยู่ในเกาหลีใต้นะครับผม หรือว่าที่อยู่บ้านเมืองไทยเฮานะครับ สิพาเบิ่งบรรยากาศการทำงานของแรงงานไทยนะครับ ในประเทศเกาหลี ทุกคนที่ว่าอยากมานักอยากมาหนานะครับผม เป็นจังไดแน่นะครับผม ได้พาไปเบิ่งบรรยากาศนะครับ แล้วก็ตัดสินใจเอาว่า เป็นจังได อยากมาบ่นะครับผม นะ พาไปเบิ่งบรรยากาศนะครับ ไปชมกันครับผม นี่ครับงานของเราครับผม ฮะ 좋아요? 빨리 좋아요? นี่แหละครับผม มันบ่แม่นของง่ายนะครับพี่น้อง งานแต่ละขั้นตอนเนี่ย บ่แม่นของง่ายนะครับ อันตรายนะครับพี่น้อง กว่าสิได้เงินเขาแต่ละบาทนะพี่น้องเนาะ บ่แม่นหมูหมูนะครับ นี่ครับผม นี่แหละครับ งานของผู้ใหญ่บ้านเกาหลีพี่น้อง ลมก็แฮงนะครับผม มันก็จะจ๋าพี่น้อง แผนกประกอบอยู่ข้างในพุ้นนะครับ นี่ครับพี่น้อง เป็นจั่งใดแหน่ครับพี่น้อง หน้างานของผู้ใหญ่บ้านเกาหลี เป็นไงครับผม สบายบ่ครับ <laughs> อันตรายแฮงๆ เลยครับ อันตรายมากเลยครับผม นะครับผม เฮ็ดงานต้องระมัดระวังตลอดนะครับผม ครับ เฮ็ดงานกลางทะเลนะครับผม นะครับ สูงนะครับ มีความเสี่ยงสูงนะครับผม บ่เป็นหยังนะครับผม ก็สู้ต่อไปนะครับผม แต่มื้อต้องเป็นมื้อของเฮานะพี่น้อง วันพระบ่ได้มีคนเดียวเขาว่า <laughs> นะครับผม นี่แหละครับ จั่งใดก็ฝากไว้นะครับผม เป็นกำลังแรงใจให้ผู้ใหญ่บ้านเกาหลีนำเด้อครับเด้อ นะครับผม ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณนะครับผม ทุกๆ การติดตามนะครับผม ที่ 400 กว่า ซับแล้วนะครับผม 433 ซับสไครบ์นะครับผม ก็ขอบคุณหลายๆ นะครับผม ครับผม ถือว่าผมก็ผู้ติดตามก็เพิ่มขึ้นอยู่นะครับผม มื้อละคนสองคนก็ยังดีนะครับผม นะครับ ขอบคุณสำหรับทุกๆ การกดไลค์ กดคอมเมนต์ต่างๆ นะครับผม นะครับผม มื้อนี้ก็สิลาไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวฝากภาษาเกาหลีไว้ก่อนนิดนึงครับผม นะครับผม 팔로우 해주신 모든 분들 감사합니다 นะครับผม ขอบคุณสำหรับทุกๆ ท่านที่ติดตามนะครับผม ช่องของผู้ใหญ่บ้านเกาหลีนะครับผม Channel นะครับผม จั่งใดก็ขอให้พี่น้องนะครับผม 돈 많이 벌었어요 นะครับผม Happy New Year นะครับผม ครับผม ขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้องครับผม ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงนะครับผม นะครับผม ร่ำๆ รวยๆ นะครับผม ครับผม อย่าเจ็บอย่าไข้นะครับผม ครับ อย่าเจ็บอย่าไข้ Happy New Year ในปี 65 นะพี่น้องเนาะ ครับผม ลาไปก่อนพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ 감사합니다.